กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 33 บทเรียนของคีตา เอริขอกลับด้วยได้ไหมคะ อย่าทิ้งเอริเอาไว้ พี่คี เอริขอโทษนะคะ สัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ เอริแค่คิดอะไรโง่ๆแค่นั้นเอง คีตาออกรถ ใบหน้ายังคงพานโกรธเอริกาอยู่ แต่แล้วเส้นทางที่ไม่คุ้นชินกลับทำให้เธอล้ม เอริกาจึงเป็นคนช่วยบอกทางให้ ตอนแรกคีตาไม่ต้องการความช่วยเหลือ แต่เมื่อไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ดังนั้นคีตาจึงขับรถตามที่เอริกาบอก แต่แล้วมันเหมือนจะหลงทางมากกว่าเดิม แถมฝนก็ยังตกลงมาไม่หยุด คีตาไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ที่ไหน มันคือเส้นทางที่ไม่มีรถราสัญจร เป็นถนนเส้นเล็ก ฝั่งหนึ่งเป็นคลองส่งน้ำ ส่วนอีกฝั่งเป็นป่า พี่คี เอริว่าเราหลงนะคะ คีตาไม่ได้ตอบหล่อน ทำทีไม่สนใจ เธอกำลังใช้ความคิด และในจังหวะนั้น เอริกาพุ่งเข้ามาหาคีตา ฉกฉวยจูบริมฝีปากของร่างสูง เสียงเพี้ยดังขึ้น และคราวนี้คีตาไม่ออมแรงหรอก เธอผลักเอริกาออก แล้วสวนปากหล่อนด้วยฝ่ามือหนักๆ มุมปากของเอริกาโดนจังๆ คีตากำคอเอริกาเอาไว้ ใบหน้าเหมือนกับยักษ์กำลังโกรธ นางร่าน คีตาไม่สนใจอีกแล้ว เอื้อมไปปลดเข็มขัดนิรภัยของเอริกา เปิดประตูรถ จากนั้นก็ยกขาขึ้นมา แล้วถีบเอริกาลงจากรถยนต์ของตัวเองซะ หาทางกลับเอาเองก็แล้วกัน ไม่เคยมีใครทำกับคีตาแบบนี้มาก่อน ทั้งที่ให้ติดตามมาด้วย แต่เอริกาก็ยังแสดงสันดานเดิมๆอยู่ คีตาตัดสินใจปล่อยเอริกาเอาไว้ ทั้งที่แถวนั้นมันคือป่าเปลี่ยว แถมฝนก็ยังตกหนักอีก คีตาขับรถวนไป จากนั้นก็ขับกลับไปทางเดิม พอมองกระจกหลัง เธอเห็นเอริกากำลังวิ่งตามอยู่ ช่างเถอะ คีตาไม่สนใจหรอก ก็เอริกาวอนหาเรื่องตายเองไม่ใช่หรอ คีตาเหยียบคันเร่งหนีไป จนกระทั่งมองไม่เห็นร่างของหล่อนอีก หวังว่าคงจะหาทางกลับบ้านได้นะ คีตาขับรถไปต่อ ไม่คิดว่าเอริกาจะเป็นอย่างไร เธอจะกลับบ้านไปหาดาวัน ไปให้ดาวันปลอบใจซะ ทว่า5 นาทีผ่านไป มโนธรรมของคีตากลับผุดขึ้น เอริกาเป็นผู้หญิง หล่อนมีแม่ที่รอคอยหล่อนกลับบ้าน แม้จะทำผิดมากมาย กระนั้น คีตาคิดว่าเธอไม่สมควรปล่อยเอริกาเอาไว้ที่นั่น ทันใดนั้นคีตาก็หักรถกระทันหันก่อนจะเหยียบคันเร่งพารถกลับไปทางเดิมเพียงเพราะความโกรธและอารมณ์ชั่ววูบนั่นทำให้คีตาทำอะไรโดยไม่คิดและเมื่อไปถึงที่เดิมคีตาหาเอริกาไม่พบความกลัวเริ่มจับเข้าที่ขั้วของหัวใจแล้วความรู้สึกผิดไหลเวียนไปทั่วร่างถ้าเกิดเอริกาเป็นอะไรไปแล้วคีตาจะทำอย่างไรล่ะแล้วเธอจะบอกแม่ของเอริกาว่ายังไงดี คีตาจอดรถท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำบนเส้นทางสายเปลี่ยวไร้ผู้คนบนท้องถนนความมืดปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณ คีตาลงจากรถแล้วตะโกนหาเอริกาไม่ยอมหยุด และแล้วคีตาก็พบเบาะแสอย่างหนึ่งนั่นก็คือรองเท้าของเอริกาหัวใจคีตาหล่นไปอยู่แทบเท้าเธอกลับไปที่รถหยิบเอากระเป๋าของตัวเองคีตาพกปืนติดตัวเสมอเธอเอามาด้วยในวันนี้คีตาเก็บมันไว้ในกล่องหลังรถตามกฎหมายเมื่อรถเสียคีตาจึงหยิบกล่องติดมือมาด้วยเธอหยิบปืนออกมาตรวจสอบลูกกระสุนจากนั้นก็เดินตามรอยเท้าของคนเข้าไปในป่า แล้วสิ่งที่พบชิ้นที่สองก็คือ กระเป๋าถือของเอริกาและเมื่อเดินไปได้อีกไม่ไกลนักเสียงกรีดร้องของเอริกาก็ดังปนเปมากับสายฝนคีตารีบตะโกนตอบ เอริเธออยู่ไหน คีตาเหมือนกับคนบ้าเธอวิ่งวนไปทั่วหาเอริกาจนกระทั่งไปพบว่าอีกฝ่ายกำลังจะถูก ขืนใจ ชายสองคนน่าจะเป็นคนแถวนี้พวกเขากำลังทำร้ายร่างกายของเอริกาอยู่ ไม่รอช้าคีตารีบยิงปืนขึ้นฟ้า หยุดไม่งั้นฉันจะยิง แววตาของคีตาเย็นเฉียบจากนี้เล็งไปถึงพวกมันรับรองว่าสมองกระจุยแน่ พี่คีช่วยเอริด้วยนะคะ ทันทีที่เอริกาเป็นอิสระเธอรีบลุกขึ้นแล้วพาตัวเองมาหาคีตาใบหน้าของเอริกาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวหล่อนหลบหลังคีตากอดคนร่างสูงเอาไว้ราวกับคีตาคือกำแพงสูงใหญ่เป็นปราการกล้าหาญที่จะปกป้องเอริกาเอาไว้จากอันตราย อย่าตามมาไม่งั้นฉันเอาพวกแกตายแน่ คิดว่ากูจะกลัวมึงหรือไง โจรชั่วตอบโต้คีตาได้แต่ยิ้มเหยียด ดี ไม่กลัวใช่ไหม เธอยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปพวกมันเอาไว้โจรเห็นดังนั้นก็รีบพากันกรูเข้ามาหา เสียงปืนดังขึ้นอีกคีตาไม่ได้ขู่เธอยิงไปที่หัวเข่าของพวกมันและแม่นเหมือนจับวางด้วย กระสุนเหลืออีกมากแต่ต่อไปมันจะวิ่งไปที่จุดตายเอาไหมล่ะอยากลองหรือเปล่า คีตาถามด้วยใบหน้านิ่งนิ่งจนดูหน้าหวาดหวั่นหัวใจคีตาเย็นชาเพราะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ขนลุก บอกฉันมาว่าไม่กลัวตายแล้วฉันจะช่วยให้พวกแกสมความปรารถนา ยอมแล้วครับยอมแล้ว เอริกาวิ่งไปที่รถสตาร์ทรถรอ เอริกาทำตามที่คีตาสั่งส่วนคีตายังคงเล็งปืนไปที่ชายทั้งสองคนจากนั้นค่อยๆก้าวถอยหลังทว่าสายตาไม่ได้วางจากเป้าหมายและเมื่อคิดว่าเอริกาไปถึงรถแล้วคีตาหมุนตัวแล้ววิ่งกลับไปทันที ขับไปก่อนเร็วเข้าสิ กระโดดขึ้นรถได้คีตาก็สั่งเอริกาเอริกาเหยียบคันเร่งขับไปตามถนนเส้นทางเดิมจนกระทั่งเริ่มเจอบ้านผู้คนแล้วคีตาจึงเป็นคนเปลี่ยนมาขับ จากนั้นเอริกาก็เริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นหล่อนตกใจกลัวไปหมด พี่คีเอริกลัวขอกอดหน่อยได้ไหมคะ ความรู้สึกผิดทำให้คีตาใจอ่อนกับเอริกาเธออ้าแขนรับอีกฝ่ายเข้ามากอดเอาไว้ ขอโทษนะ พี่ขอโทษจริงๆ เพราะคีตาเอาแต่ใช้อารมณ์เธอไม่ประเมินสถานการณ์ให้รอบคอบและนั่นทำให้เอริกาพบกับฝันร้ายคีตาหายใจไม่ทั่วท้องเลยแม้แต่น้อยในตอนที่พบว่าเอริกาหายไป ถ้าเกิดเจ้าตัวเป็นอะไรไปคีตานี่ล่ะเธอคือสาเหตุทั้งหมด พี่คี เอริกลัวค่ะ ไม่เป็นไรนะ พี่อยู่นี่แล้วค่ะ คีตากอดเอริกาแน่นๆน้ำตารินไหลออกมาเมื่อเห็นสภาพเอริกาที่หวาดกลัวแค่ไหน เราไปแจ้งตำรวจกันนะ เอริกาส่ายหน้าทันทีแรงกอดยิ่งเพิ่มมากขึ้น ไม่เอาเอริอายเอริไม่อยากให้เป็นข่าวรับปากกับเอริสิคะว่าพี่คีจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เอริกาส่ายหน้าพร้อมกับน้ำตานั้นทำให้คีตาสงสารและเธอเข้าใจทันทีว่าเรื่องแบบนี้คนที่มีชื่อเสียงและยังเป็นถึงลูกสาวของคุณหญิงคงไม่อยากให้มันเป็นข่าวหรอก ตกลงค่ะงั้นกลับบ้านกันดีไหม เอริยังไม่อยากกลับบ้านค่ะเราไปที่โรงแรมกันได้ไหมคะเอริไม่พร้อมจะเจอใครพี่คีช่วยอยู่เป็นเพื่อนเอริหน่อยได้ไหมคะ ด้วยความผิดของตัวเองคีตาไม่อาจคัดค้านเอริกาได้ก็เพราะเธอไม่ใช่หรอที่ทำให้เอริกามีชะตาแบบนี้ดังนั้นคีตาควรจะสำเนียกเอาไว้ว่าเธอต้องรับผิดชอบต่อการกระทำนี้ คีตาจึงได้พาเอริกาเข้าโรงแรมและอยู่ในห้องคอยปลอบใจกับฝันร้ายของคนตัวเล็กไปอีกหลายวันพร้อมๆกันนั้นคีตายังรับปากกับเอริกาว่าเธอจะไม่เปิดปากเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกและด้วยเหตุผลของความผิดคีตาเลยต้องดีกับเอริกามากขึ้น ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน รู้ไหมว่าฉันต้องรู้สึกผิดแค่ไหน คีตาเอาโทรศัพท์มือถือออกมาจากนั้นเธอก็โยนให้กับคุณหญิง มีกล้องวงจรปิดของชาวบ้านแถวนั้นก่อนและหลังเกิดเหตุมีรถตู้คันหนึ่งขับเข้าไปและออกไปก่อนและหลังรถของฉันกับเอริกาได้ไม่นานพอเช็คกล้องวงจรปิดถึงได้รู้ว่าป้ายทะเบียนรถ เป็นรถของบ้านคุณหญิง คุณหญิงชัญญาตรวจสอบและพบว่ามันคือความจริงแต่รถคันนั้นเห็นว่ามีปัญหาจะเอาไปซ่อมขับออกไปก่อนหน้าลูกสาวนางไปทำงานกับคีตาและป่านนี้รถคันนั้นยังไม่กลับมาอีก ศิรัตตา คุณหญิงหันไปมองคนเจ็บศิรตารีบหลบหน้าด้านเอริกาเองก็เหมือนกันคิดว่าวางแผนดีแล้ว หล่อนกลับพลาดอย่างแรงแล้วคีตารู้ได้ยังไงกันล่ะ รู้ไหมว่าฉันเสียขวัญมากแค่ไหนฉันเป็นคนนะเว้ยถ้าฉันเป็นสาเหตุให้ผู้หญิงคนหนึ่งตกนรกฉันจะอยู่ยังไงล่ะเล่นแบบนี้มันไม่แรงไปหน่อยหรือเปล่า แววตาของคีตาสว่างวาบหลังจากเห็นโพสต์ของเอริกาซึ่งดาวหวันได้แคปหน้าจอเอาไว้คีตารู้ได้ในทันทีว่าเอริกาอาจไม่ได้เป็นคนเคราะห์ร้ายหรอกแต่หล่อนน่ะแซงเป็นคนเคราะห์ร้ายเพราะคนเคราะห์ร้ายที่กำลังเสียขวัญไม่มีทางจะโพสต์อะไรลงไปแบบนั้นและมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าเอริกาเล่นละครได้แนบเนียนเหลือแสนแต่เมื่อไร้หลักฐานคีตาก็ต้องการเวลาที่บอกว่าจะหยุด3 วันแล้วอยู่บ้านแท้จริงแล้วคีตามาหาหลักฐานต่างหาก เธอย้อนกลับไปในเส้นทางเดิมมีบ้านหลายหลังที่ติดกล้องวงจรปิดและพบรถตู้คันหนึ่งมันวิ่งเข้าออกในวันละเวลาเดียวกันและเมื่อลองให้คนตรวจสอบคีตาพบว่าเจ้าของรถก็คือบ้านของเอริกาเองนั่นล่ะ แล้วพวกเขามาที่นี่ทำไมกันล่ะ คีตาคิดได้ดังนั้นกลับไปที่โรงแรมต่อทำทีบอกว่าของหายอยากจะขอดูกล้องวงจรปิดวันที่เข้าพัก และแล้วคีตาก็ได้เห็นศิรัตตาที่นั่นในวันเดียวกันเป็นช่วงก่อนที่เอริกาจะให้เธอมาพักที่นี่ นี่มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าบังเอิญเกินไปจนคีตานึกกลัวหากว่าเอริกาเกลียดคีตามากแล้วอีกฝ่ายลวงเธอไปฆ่าล่ะหรือว่าเอาคีตาไปทำอย่างอื่น เธอมันนางตอแหลปลิ้นปลอน คีตาชี้ไม้เบสบอลไปหาอีกฝ่าย ที่ดาวหวันไม่ได้ไปกับฉันก็เป็นเพราะเธอ อ๋อ เป็นเพราะมึงด้วย แล้วคีตาก็หันไม้เบสบอลไปหาพัชชาอีกคีตากลับไปที่ร้านตัดชุดจากนั้นก็สอบเค้นเอาความจริงหากแต่เจ้าของร้านไม่ยอมตอบกระนั้นอีกฝ่ายก็เผยพิรุธสองพี่น้องกำลังรุมถึงคีตากับดาวันทำให้เราแตกคอกันแล้วพวกหล่อนสองคนน่ะจะได้มาแทรกกลางระหว่างเรายังไงล่ะ <laughs> แล้วคุณหญิงคิดว่าฉันสมควรโกรธไหมล่ะคะ คีตาหันมาถามชัญญา ฉันเหมือนคนโง่ที่ตกลงไปในหลุมของลูกสาวคุณหญิงฉันกลัวมากเอาแต่โทษตัวเองทั้งที่ความจริงแล้วลูกสาวคุณหญิงแค่จับจุดอ่อนของฉันเราก็เล่นงานเข้าตรงจุด เอริกาใช้ความโกรธความหุนหันพลันแล่นของคีตาเอาเป็นหมากการที่หล่อนลวนลามคีตานั้นมันทำให้คีตาลงมือทำร้ายหล่อนและเธอตัดสินใจทิ้งอีกฝ่ายเอาไว้ที่นั่นแต่เอริการู้ว่าอันที่จริงคีตาไม่ได้เป็นคนใจร้ายเกินไปหรอกคีตาจะกลับมาหาหล่อนและนั่นก็เข้าทางของเอริกาพอดี เอริขอโทษคุณคีซะ มารดาของเอริกาสั่งเสียงแข็งนางหันไปส่งสายตาดุดันให้กับบุตรสาว เมื่อโดนจับได้เอริกาก็ไม่อยากจะยอมรับ แต่แม่คะ แม่บอกให้ขอโทษคุณคี ขอโทษค่ะคุณคี เอริกากล่าวขอโทษแล้วลุกขึ้นหล่อนสะบัดหน้าแล้วเดินขึ้นบ้านไปในทันที ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ แล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงได้รู้สึกผิดมากขนาดนั้น คีตาไม่ได้ต้องการคำขอโทษและอีกอย่างเอริกาไม่ได้มีท่าทีสำนึกผิดแม้แต่น้อยเอริกาเหมือนเด็กนิสัยเสียที่เอาแต่ใจพอไม่ได้ของที่ต้องการเอริกาก็เล่นงานคนอื่นนี่ดีว่าคีตาถ้าเกิดเอริกาแตะต้องดาหวันแล้วก็เห็นทีจะได้ก่อสงครามรบกับพวกหล่อนจริงๆแล้วล่ะ คุณรู้ไหมว่าทำไม คราวนี้คีตากระแทกเสียง ขอละค่ะเรื่องนี้ให้เราคุยกันแค่สองคนได้ไหมคะ หัวใจของชัญญาเย็นเยียบดวงตาฉายแววร้องขอ ให้คุณศิรตาไปรักษาก่อนได้ไหมคะ ชัญญาเข้าใจว่าเหตุใดคีตาจึงโกรธเพราะคนบ้านนางเล่นแรงเหลือเกินถึงว่าสิทำไมคีตาถึงได้ทำทีเหมือนเกรงใจเอริกานะ ฉันจะไปรอที่ห้องทำงาน คีตากล่าวเธอถืออาวุธของตัวเองไปด้วยก่อนจะหยุดเดินแล้วเธอก็หันไปมองพัชชาอีก ส่วนมึงใส่หัวไปสารภาพกับดาหวันซะไปบอกเลยมึงกับน้องทำชั่วอะไรไว้ไม่งั้นฉันจะเล่นแกเป็นคนต่อไปพัชชา พัชชากลืนน้ำลายลงคอทั้งกลัวและรู้สึกผิดหากแต่ก็คิดเหมือนกันกับคีตาเอริกาเล่นแรงเกินไปแล้วเพราะเอาความรู้สึกผิดของคีตามากลายเป็นเครื่องมือต่อรอง เข้าใจแล้ว พัชชาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรเรียกคนขับรถให้มารับพัชชานึกขยาดหวาดกลัวคีตาเหลือเกินต่อไปนี้พัชชาไม่กล้าเข้าใกล้ดาวันแล้วล่ะ คุณหญิงชัญญาเรียกรถพยาบาลเธอส่งศิรตาไปหาหมอกำชับศิรตาว่าอย่าพูดมากและดูเหมือนคนเจ็บเองก็ไม่กล้าขัดคำสั่งเพราะเห็นแววตาเอาจริงของคุณหญิงและแล้วทางบ้านก็กลับมาปกติพวกบอดี้การ์ดนอนกลางวันกันจนเพลิดเพลินแม่บ้านถูกปล่อยให้มาเก็บกวาดสถานที่ คุณหญิงชัญญาปิดประตูลงแต่กลอนล็อกห้องมันพังแล้วนางจึงได้ปิดให้มันสนิทเท่าที่จะทำได้ ในห้องทำงานนั้นคีตากำลังนั่งเงียบๆเมื่อเห็นว่าคุณหญิงเดินเข้ามาเธอก็ได้กล่าวบทสนทนาที่ทำให้ขนลุกว่า ไม่คิดจะห้ามลูกสาวเลยเหรอ เป็นแม่ภาษาอะไร ทำไมถึงอยากให้ลูกๆได้กันเอง กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ